จ้ะอ่อมหมามจ้ะพี่น้องจ้ะอ่อมม้ามอ่อมม้ามเส้น แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามามา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้กูสุกคนจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกับช่องสาวปลาพากินนี่ละจ้ามามื้อนี้สาวปลาสิพามากินหยังพี่น้องจ้า พี่น้องสาวปลาสิพามากินว้าวนี่จ้า พี่น้องว่าอีหยังจ้ะอ่อมหมามจ้ะพี่น้องจ้ะอ่อมม้ามอ่อมม้ามเส้น อ่อมม้ามเส้นโอ้ยตายตายตายสิเว้าไทยแต่ว่ากัดลิ้นแข็งหน่อยไหมจ้ะ มาแซ่บๆนำกันกับสาวปลาจ้ะพี่น้องจ้ะมา กับแหลกแหกมันจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามามา อืม อืม อ่อมหม่ำในแนวแขนเธอได้พี่น้อง มันแซ่บ ช่วงนี้ติดกินแบบเส้นๆนะจ๊ะ บ่แม่นงูแม่นเหี่ยวเด้นี่พี่น้อง หม่ามงัวก็คือเครื่องในงัวเนาะพี่น้องเนาะ หืม อ่อมใส่ผักอีเลิศจ้าอ่อมเอง อ่อมเองแซ่บเองจ้ะอ่อมเองล่ะจังว่าได้เป็นเส้นๆจังซี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยบักพริกขึ้นดัง หอมผักอีเลิศพี่น้อง ปาดลูกโดด แม่ วางยาเจ้าของ กัดถือลูกโดดกับบักพริกขี้หนูน่ะแม่พี่น้อง เฮ้ย กินได้ดอกบ่กินกับข้าว ถ้าแม่นแต่น้อยๆอีแม่ก็สิตีเอานะมันสิเป็นสร้างพี่น้อง อืม อืม ป๊าด น้ำกันนัวดีจะนายพี่น้องจ้ะแซ่บ อืมแซ่บคักแซ่บแน่ย่องจะของจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บเพราะอยากมุดขี้ดินย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำเพิ่นละจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาละจ้ะพี่น้องจ้ะวันนี้ซับปากะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินนะจ๊ะ สวัสดีจ้า